เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะยังไงนะซีซั่นสอง
สวัสดีครับนะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้น้องโอจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ อ้าวน้องโอไปแอบงีบมาเหรอครับ
ใช่ครับนะเอ๊ะแต่คุณแม่มาปลุกบอกว่าอย่านอนทับตะวันหมายความว่าอะไรหรือครับ
อ๋อการนอนทับตะวันคือการนอนในช่วงเปลี่ยนเวลาจากกลางวันเป็นกลางคืนหรือเรียกว่าช่วงโพลเพลซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะคนโบราณไม่ให้นอนเวลานี้เพราะเชื่อว่าจะโดนผีอำและทำให้ปวดหัวได้นั่นเองครับ
และเป็นเรื่องจริงไหมครับ
อืมเรื่องการโดนผีอำเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่อาจเกิดขึ้นจากอาการตะคริวก็ได้นะครับส่วนการปวดหัวเนี่ยเป็นเรื่องจริงครับเพราะการนอนช่วงโผลเพลแบบนี้ก็ทำให้ปวดหัวเพราะร่างกายจะแปรปรวนจากบรรยากาศที่แปรเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนระบบไหลเวียนเลือดต้องปรับสมดุลให้กับร่างกายทันทีจนเรารู้สึกปวดหัวอาจปวดนานเป็นชั่วโมงหรือบางคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำสามารถเป็นไข้ได้เลยแหละครับ
แต่โอง่วงนอนมากๆทำอย่างไรดีครับ
โอ้โหนายเอ๊ะแนะนำว่าลองไปอาบน้ำหรือล้างหน้าให้สดชื่นแทนแต่ไม่ไหวจริงๆถ้าเผลอหลับไปเมื่อตื่นให้นอนเฉยๆสัก สามถึงห้า นาทีนะครับอย่าเพิ่งรีบลุกเพื่อให้ร่างกายปรับสมดุลจากนั้นดื่มน้ำเปล่าเยอะๆก็จะช่วยลดอาการปวดหัวได้ครับแต่ถ้านอนตอนเนี้ยคืนนี้น้องโออาจจะนอนไม่หลับและพรุ่งนี้จะตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นโอขอไปล้างหน้าก่อนดีกว่าจะได้หายง่วงครับขอบคุณครับนะเอ๊ะ
อ่าด้วยความยินดีครับติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud podcast The Cube Podcast ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ
เอ๊ะยังไงนะซีซั่นสอง